สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ส่วนใหญ่ก็จะไม่เลี้ยงกันโอ้ยต้นไม้
adventure แปลว่าสนุกสนานละลา
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่ที่นี่เขาสเต็กอร่อยนะ
ไม่ฮะ
มาเล่น
มันมีเครื่องเล่นหลายอย่างมากๆ
เสียวเลยไหนบอกว่าเสียวอะตอนแรกนึกว่าจะเสียววันนี้
โดนตูดด้วยอ่ะ
แดงจัดแถว ใครมีแรงทำอะไรทำไม่ไหวจะกลับโรงแรมน้ำนอน